สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ 10 คำถามยอดฮิตปี 2565 EP 7 ใบขับขี่หายต้องไปแจ้งความไหมครับ ไม่ต้องนะครับ ให้เดินทางมาที่ขนส่ง พร้อมนำบัตรประชาชนมายื่นขอใบแทนใหม่ได้ครับ ใบขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์หมดอายุพร้อมๆกัน ต้องทำยังไงครับ สามารถต่อพร้อมกันได้เลยนะครับ ใบขับขี่สาธารณะอายุเท่าไหร่ถึงจะทำได้หรอครับ ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 22 ปีบริบูรณ์นะครับ อายุเยอะแล้วสามารถไปต่อใบขับขี่ได้ปกติไหม ก็ไปต่อได้ตามปกติเลยครับ ทำใบขับขี่ 5 ปีเป็น 5 ปี มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่หรอครับ ค่าธรรมเนียมและค่าขับขี่รวมกันเท่ากับ 505 บาทนะครับ ต่อภาษีรถใช้อะไรบ้างครับ 1. คู่มือจดทะเบียนรถ 2. พรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ 3. ใบรับรองการตรวจสภาพรถ 4. หนังสือรับรองการตรวจทดสอบถังแก๊สนะครับ ใบขับขี่หมดอายุ 5 ปีกว่าๆแล้วครับ ต้องทำอะไรบ้าง ถ้าขาดเกินกว่า 3 ปีต้องทำการอบรม ทำข้อเขียนและสอบปฏิบัติใหม่นะครับ ทำใบขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องมีอายุเท่าไหร่ครับ ไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์นะครับ ข้อเขียนกี่ข้อถึงจะผ่านนะครับ ข้อเขียนมีจำนวน 50 ข้อ จะต้องตอบให้ถูกอย่างน้อย 90% หรือ 45 ข้อนะครับ ต่อใบขับขี่สามารถไปต่อได้ที่ไหน สำนักงานขนส่งทุกแห่งทั่วประเทศเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ